สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะยังเรียนนะคะอยู่ในตี้ลิวเคอร์นะคะบทที่ 6我们的学校很大โรงเรียนของพวกเราใหญ่มากนั่นเองนะคะ ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะคะ เราจะเรียนในส่วนที่ 3 ก็คือ课文นะคะ คือบทเรียนนั่นเอง เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ课文นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 43 แล้วก็ 44 ค่ะ ในหนังสือเล่มสีแดงของเราเด็กๆเปิดไปดูได้เลยนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันนะคะที่หน้า 43 นะคะ บทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้อ่านออกเสียงว่า อูยาเฮอฉุยนะคะ อูยาเฮอฉุย คำว่าอูยานะคะ ลูกตัวนี้นะคะ ในภาษาจีนแปลว่ากา หรืออีกานะคะ เฮอแปลว่าดื่มนะคะ ฉุยแปลว่าน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นอูยาเฮอฉุยหรือบทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับนิทานเรื่องกาดื่มน้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพประกอบแล้วก็เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ เริ่มที่บรรทัดแรกนะคะ เขาบอกว่า一只乌鸦口渴了นะคะ一只乌鸦口渴了นะคะ一หรืออีในภาษาจีนแปลว่าหนึ่งนะคะจือตัวนี้นะคะเป็นคำลักษณะนามนะคะของอูยาอูยาก็คือกาหรืออีกานะคะโขหรือโขที่เราซื้อพูดไปเมื่อกี้แปลว่าปากนะคะลูก เขอแปลว่าแห้ง หรือในความหมายของเราก็คือกระหายนะคะ เลอแปลว่าแล้วอ่ะเพราะฉะนั้น一只乌鸦口渴了นะคะ ก็จะแปลว่า กาหนึ่งตัวนะคะ ปากแห้งหรือคอแห้งแล้วนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า飞来找水喝飞来找水喝นะคะ 飞来นะคะ แปลว่า บินมานะคะ 找หรือเจ้าแปลว่าหานะคะ水แปลว่าน้ำ喝แปลว่าดื่ม飞来找水喝นะคะ ก็จะแปลว่า บินมาหาน้ำดื่มนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า乌鸦看见一个瓶子นะคะ乌鸦看见一个瓶子乌鸦แปลว่ากาหรืออีกานะคะ看见แปลว่าพบเห็นหรือมองเห็นนะคะ อีหรืออีแปลว่าหนึ่ง个เป็นคำลักษณะนามของคำว่า瓶子ที่แปลว่าขวดนะคะลูก เพราะฉะนั้น乌鸦看见一个瓶子ก็เลยแปลว่า กาเนี่ยมองเห็นขวดน้ำอยู่1ขวดนะคะ มองเห็นขวดน้ำอยู่1ขวด ต่อไปเขายังบอกอีกว่า 瓶子里的水不多นะคะ瓶子里的水不多瓶子แปลว่าขวดนะคะ里แปลว่าใน的แสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของ水แปลว่าน้ำนะคะปู้แปลว่าไม่ ตัวแปลว่าเยอะหรือแปลว่ามากนะคะ เพราะฉะนั้น瓶子里的水不多นะคะ ก็จะแปลว่าในขวดในน้ำในขวดนะคะ มีน้ำอยู่ไม่เยอะนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า瓶子高瓶口小นะคะ瓶子高瓶口小นะคะ瓶子รู้แล้วแปลว่าขวดถูกไหมคะ高แปลว่าสูง瓶子高ก็คือขวดมันสูงนะคะ瓶แปลว่าขวด口แปลว่าปากเสี่ยวตรงเป็นแปลว่าเล็กนะคะ ตรงข้ามกับต้าที่แปลว่าใหญ่นะคะ瓶子高ขวดมันสูง瓶口小แล้วก็ปากขวดมันก็เล็กนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า乌鸦喝不着水นะคะ乌鸦喝不着水นะคะ乌鸦ก็คือกาหรืออีกานะคะ喝แปลว่าดื่ม ปู้หรือปู่แปลว่าไม่ เจ้าช่วยเจ้าช่วยนะคะ ก็ความจริงปู้เจ๋าแปลว่าไม่ถึงนะคะ หรือว่าไม่ได้นะคะฉุยก็จะแปลว่าน้ำเนาะเฮอปู้เจ๋าเฮอปู้เจ๋าฉุยก็จะแปลว่าดื่มไม่ได้ ดื่มน้ำไม่ได้นะคะ อูยาเฮอปู้เจ๋าฉุยก็คือกาก็ดื่มน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าผิงจือกาวเพราะว่าขวดมันสูง แล้วก็ผิงโคเฉียวปากมันเล็กด้วยนะคะ ถ้าเราดูรูปทรงของปากกานะคะ ไม่ใช่ปากกาที่ใช้เขียนนะ ปากของอีกานะคะลูก เราก็จะเห็นว่าจากรูปเห็นไหม ปากเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เวลาเขาจะงอยลงไปดื่มน้ำนะคะ มันก็จะค่อนข้างลำบากนะคะ ต่อไปหน้าต่อไปเขาบอกว่า 乌鸦找来很多小石子นะคะ乌鸦找来很多小石子นะคะ 乌鸦ก็คือกานะคะ เจ้าแปลว่าหา หลายแปลว่ามา เหินแปลว่ามาก ตัวก็แปลว่ามาก เหินตัวก็คือมากมายหรือมากๆนะคะ เสี่ยวแปลว่าเล็กนะคะ 石子นะคะ ตัวนี้เราเรียนไปแล้ว แปลว่า กรวด หรือก้อนกรวดนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้乌鸦找来很多石子นะคะ ก็แปลว่าการเนี่ยหาก้อนกรวดเล็กๆมาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ หาก้อนกรวดเยอะๆมานะคะ ต่อไป เขาบอกอีกว่า一个一个放进瓶子里一个一个放进瓶子里นะคะ一个一个一หรืออีแปลว่าหนึ่งถูกไหมลูก个เป็นคำลักษณะนามอีหรืออีแปลว่าหนึ่งอีหรืออีแปลว่าหนึ่ง个ก็เป็นคำลักษณะนาม一个一个ก็คือหนึ่งหนึ่งนะคะ放进นะคะแปลว่าหย่อนหรือใส่ลงไปนะคะหย่อนหรือใส่ลงไป一个一个放进นะคะก็คือหนึ่งหนึ่งอันก็หย่อนลงไปหนึ่งอันก็หย่อนลงไปนะคะต่อไปเขาบอกอีกว่า 瓶子ก็คือขวดเนาะ里แปลว่าในเพราะฉะนั้น一个一个放进瓶子里ก็คือ อันนึงก็หย่อนลงไปในขวดอันนึงก็หย่อนลงไปในขวดก็คือได้มาก็หย่อนได้มาทีละอันก็หย่อนหย่อนหย่อนลงไปนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า水慢慢升得高了水慢慢升得高了นะคะ水ในที่นี้ก็คือน้ำนะคะลูก 慢慢ก็คือช้าช้านะคะ升高ตัวนี้เป็นคำเดียวกันนะคะแต่มีคำว่าเตอะมาคั่นตรงกลางเหมือนเสริมให้รู้ว่ามันเป็นจริงนะคะเชิญกาวแปลว่าสูงหรือเพิ่มขึ้นนะคะแล้วเติมมาย้ำตรงกลางเหมือนกับว่ามันเพิ่มจริงๆนะคะเชิญแต่กาวก็คือเพิ่มจริงๆนะคะเลอแปลว่าแล้ว เพราะฉะนั้น水慢慢升得高了ก็เลยแปลว่าน้ำก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นแบบช้าๆเพราะว่าอะไรลูกโดน ก้อนกรวดลงไปอยู่แทนที่ถูกไหมคะ สุดท้ายเขาบอกว่า乌鸦喝完水高兴地飞走了乌鸦喝完水高兴地飞走了乌鸦ก็คือกานะคะ喝แปลว่าดื่มนะคะ หวานแปลว่าเสร็จ水แปลว่าน้ำ乌鸦喝完水ก็คือ กาดื่มน้ำเสร็จถูกไหมลูก กาดื่มน้ำเสร็จนะคะ กาวซิ่งแปลว่าดีใจนะคะเตอะตัวนี้เป็นคำเสริมน้ำเสียงที่มาเสริมคำว่ากาวซิ่งที่แปลว่าดีใจจริงๆนะคะ เฟยโจเฟยโจก็คือบิน ไป เลอแปลว่าแล้ว กาวซิ่งแต่เฟยโจเหรอก็คือดีใจแล้วก็บินจากไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทความ บทเรียนของเราเดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เขาบอกว่าอูยาเฮอช่วยนะคะกาดื่มน้ำนะคะ 一只乌鸦口渴了，飞来找水喝。乌鸦看见一个瓶子，瓶子里的水不多，瓶子高，瓶口小，乌鸦喝不着水。乌鸦找来很多小石子，一个一个放进瓶子里，水慢慢升得高了。乌鸦喝完水，高兴地飞走了。จบนะคะสำหรับบทเรียนของเราในวันนี้เดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายเป็นภาษาไทยก็คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่าเรื่องของกาดื่มน้ำนะคะเขาก็พูดว่ากาตัวนึงน่ะมันกระหายน้ำนะคะแล้วก็บินมาหาน้ำดื่มปรากฏว่ากาเขาก็เห็นขวดอยู่ขวดนึงนะคะซึ่งมีน้ำอยู่ในขวดเนี่ยไม่เยอะนะคะแต่ลักษณะของขวดก็คือขวดมีลักษณะสูงนะคะแล้วก็ปากขวดเล็กนะคะทำให้กาดื่มน้ำไม่ได้นะคะกาตัวนี้ก็เลยหาวิธีนะคะโดยการเอาก้อนกรวดเล็กๆนะคะมาหย่อนใส่ลงไปในขวดนะคะเพื่อให้น้ำมันเพิ่มระดับขึ้นแบบช้าๆหลังจากที่น้ำมันขึ้นปุ๊บกาก็จะสามารถดื่มน้ำได้พอเขาดื่มน้ำเสร็จเขาก็ดีใจนะคะที่เขาดื่มน้ำได้แล้วเขาก็จากไปนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทเรียนของเราในวันนี้นะคะสำหรับงานที่เราซื้อจะให้หนูทำในวันนี้นะคะก็จะเป็นการอัดคลิปวิดีโอนะคะบทเรียนเรื่องอูยาเฮอฉุยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะสรุปเนื้อหาให้เราซื้อฟังว่าเรื่องที่เราซื้อสอนไปเมื่อสักครู่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะถ้าสมมติว่ามีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจเกี่ยวกับคลิปวิดีโอหรือมีคำถามหรือมีคำที่อ่านแล้วไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวรบกวนเด็กๆเปิดคลิปวิดีโอดูอีกรอบนึงก่อนนะคะหรือเปิดดูหลายๆรอบก่อนเพื่อความชัวร์ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้นะคะสำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็สัปดาห์หน้านะคะในส่วนของตี้ฉีเคอร์สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ